สวัสดีครับกราฟิกเนกเก็ตนะครับไม่ได้ทำ tutorial กันนานนิดนึง แต่วันนี้ก็มารีวิวอะไรง่ายๆนิดนึง อันนี้มาดูเรื่องการใช้ gradient tool เพื่อสร้างงานสามมิติแบบนี้นะครับ สังเกตมันยัง draft ไม่เรียบร้อยนึงไม่ค่อยคด เอ้ยยังมันยังคดนิดนึง อ่ะคราวนี้มาดูเรื่อง gradient ก่อน gradient หรือ gradient อะไรเนี่ย สักอย่างหนึ่ง ก็จะมีอ่ะลบทำไมเนี่ย <laughs> โอเคครับ การไล่สีนะครับ จากไล่สีไปจากสีหนึ่งไปอีกสีหนึ่งเนี่ย ก็จะมีการไล่สีสองแบบแบบวงกลมนะครับ แล้วก็จะแบบ linear แบบวงกลมนี่เรียกแบบ radius คือจากจุดศูนย์กลางอะไรเงี้ยรัศมีอะไรส่วนอันนี้ เป็นการไล่แบบ linear นะครับ คือเชิงเส้นคือเป็นสองมิติธรรมดาซ้ายไปขวาบนไปล่างเฉียงทะแยงมุมอะไรอย่างนี้เราก็ทำได้นะครับอ่ะคราวนี้เดี๋ยวผมจะลบทิ้งนะครับ แล้วเดี๋ยวจะทำให้ดูช้านิดนึงอ่าคราวนี้ผมลองสร้างสี่เหลี่ยมก่อนมาดู linear ก่อนการไล่สีแบบ linear แบบ basic นะครับ อ่า คราวนี้ พอเราอ่าเดี๋ยวนะครับ ผมขอปรับคืนนิดนึง กลับคืนเป็นปกตินิดนึงนะครับ อ่าเนี่ยก็จะได้สร้างสี่เหลี่ยมวงกลมสีดำขึ้นมานะครับ คราวนี้ถ้าผมต้องการให้มันเอ่อเป็น <coughs> ใช้การไล่สีอ่านะครับ ก็ไปที่ gradient อ่านี่นะครับ panel ตรงนี้นะครับ ขวามือตรงนี้ หรือว่าจะไปที่ Windows นะครับผม แล้วก็ gradient นะครับ นะครับ gradient อ่ะ gradient แล้วกันนะ <laughs> อ่าโอเคครับ ก็ลองกดลงไปบนนี้ได้เลยปุ๊บ มันก็จะมีการไล่สีเห็นไหมครับ แต่ตอนนี้มันเป็นแบบ radius อยู่ คราวนี้เราเปลี่ยนตรงนี้เป็น linear จากซ้ายไปขวาจากขาวไปดำเห็นไหมครับ อันนี้เราเลื่อนได้นะครับ เลื่อนไปสุด เมื่อกี้ของเก่ามันค้างอยู่อ่านะครับ ก็จะเป็นซ้ายขวาเป็นดำ เราสามารถเปลี่ยนทิศทางให้มันได้นะครับ โดยการใช้ตัวนี้นะครับ ที่เมนูมาตัวนี้ครับ เนี่ยครับสังเกตว่าจะมีการไล่ทิศทางอยู่จากซ้ายไปขวาเห็นไหมครับ ดึงมา นี่ไล่เอียงหน่อยก็ได้ ก็จะเอียงตามเห็นไหมครับ อ่า สังเกตว่าใน ซี เอส สี่ เนี่ย เวลาเอาเมาส์ไปโดนตรงกลางเนี่ยครับ มันจะมีตัวแท็บเลื่อนให้เลื่อนปรับระยะของสีได้ด้วยเลยเห็นไหมครับ ซึ่งสะดวกรวดเร็วนะครับ หรือว่าคุณจะเพิ่มเลยก็ได้นะครับ เพิ่มสีก็คือกดลงไปตรงกลาง แต่ผมแนะนำให้ใช้ทางขวาเลยนะครับ วิธีการเพิ่มสีอ่ะผมลองเปลี่ยนสีกันนะครับ กดที่สีขาวตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิกไปนะครับ อ่า ก็จะมีแท็บสีขึ้นมาเห็นไหมครับ กดค้างก็ได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ครับ มันเป็นมีสีขาวดำนะครับ ผมก็เปลี่ยนเป็นกดตรงนี้ลูกศรตรงนี้ เปลี่ยนเป็น อาร์ จี บี นะครับ มันก็จะมีสี อาร์ จี บี ขึ้นมา ผมก็เลือกสีเอาเป็นเหลืองก่อนละกัน อ่า นะครับ ส่วนตรงกลางนะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาครับ ผมก็จะเพิ่มมาตอนแรกมันอยู่อย่างนี้ครับ ผมกดตรงกลางขึ้นไปตรงอีกทีหนึ่งปุ๊บ มันก็จะทำการเพิ่มสีได้ แล้วกดไปตรงนี้ ตรงสี่เหลี่ยมข้างในนะครับ เขียวเพิ่มใส่สีเขียวแล้วกัน อ่าครับผมกดทิ้งทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ออกมาครับ กดลงไปในนี้ ดับเบิลคลิกไปอีกทีหนึ่ง เครื่องผมมันช้านิดหนึ่งอ่าคราวนี้ มันเป็นขาวดำก็ปรับเป็นสี อาร์ จี บี แล้วกันเนาะ หรือจะใช้ ซี เอ็ม วาย เค ก็ได้ เหลืองเขียวแดงแล้วกันเลเก้เลเก้หน่อย แต่มันหมองๆนิดนึง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ให้อภัยกัน นะครับ ก็เนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นการไล่สีนะครับ การไล่สีแบบ linear นี่ก็จะเหมาะกับ การที่ไล่สีเป็นลักษณะวัตถุแบบพวกสี่เหลี่ยมอะไรอย่างนี้นะครับ สังเกตว่าตรงนี้ เมื่อเราเลือกจุดไหนครับ สมมติเลือกจุดนี้ปุ๊บ หัวลูกศรตรงนี้จะสีดำเห็นไหมครับ ก็คือเราเราเลือกสีตรงนี้อยู่ เราสามารถปรับให้ตรงเฉพาะสีสีเขียวตรงนี้ มี opacity ลงมาได้ ให้มันใสว่างั้น เห็นไหมครับ มันก็จะมีการใส เวลาเห็นเส้นปะ เห็นตารางหมากรุกด้านหลังนี่ก็คือใสนะครับ ง่ายๆนะครับ ครับผมยังไม่ต้องการให้มันใส เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน ใน ซี เอส สี่ นี้เริ่ม เริ่มดีไปหมดแล้วครับ อ่ะ คราวนี้มาดูเป็นวงกลมบ้าง นะครับ สร้างวงกลมนะครับ ผมก็จะกด alternate shift ค้างไว้นะครับ เพื่อให้มันออกจากจุดศูนย์กลางแล้วเป็นวงกลมด้วยครับ อ่า นี่สังเกตว่ายังเป็น linear การไล่แบบ linear คือซ้ายไปขวานะครับ ผมเปลี่ยนเป็นแบบ radius ครับ มันจะไล่จากจุดศูนย์กลางเห็นไหมครับ ออกมาที่ เป็น <coughs> รัศมีออกมาด้านนอกครับ คราวนี้ลองไปที่เครื่องมือนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าผมกดเลือกเอาเมาส์ไปไว้ข้างในวงกลมเนี่ย สังเกตว่าตรงนี้มันจะสามารถยืดขยายได้ ปั๊บ เพื่อบอกรัศมีที่เราจะไล่สีนะครับ แค่นี้นะครับ อันนี้ก็ถ้าเราจะเลื่อนจุดศูนย์กลางก็ไปที่ตรงกลางเนี่ยครับ เลื่อนนะครับ มาทำการเลื่อนจุดศูนย์กลางในการไล่สีออกมานะครับ นี่ครับ หมุนก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ หมุนการไล่สีก็ได้ อย่างนี้ หมุนได้หลายทิศทาง แล้วแต่เราจะ เลือกใช้นะครับ อ่า คราวนี้ก็มาดูครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ส่วนสมมติว่า add ไปแล้ว อ่า ลืมบอกไป ถ้า add ไปแล้วเยอะมากเนี่ย มีหลายสีแล้วจะเอาออกทำยังไง ครับ กดนะครับ กดลงไปที่ลูกศรครับ ดึงลงครับ กดลงไปที่ลูกศรแล้วดึงลงมันจะหายไปครับ ถามว่าตรงนี้คืออะไรครับ ตรงนี้ก็คือระยะครับ เหมือนกันครับ นี่ครับ ระยะการไล่เห็นไหมครับ อ่า แล้วแต่ความชอบของส่วนบุคคลนะครับ ก็ลองดูครับ คราวนี้มาดูไอ้วงกลม คราวนี้ก็มาดูไอ้วงกลมตัวนี้ง่ายๆนะครับ วิธีการทำนะครับ อ่า ผมลบไอ้ตัวสองตัวบนทิ้งไปนิดนึง นะครับ อ่า คราวนี้ก็จะมาดูรีวิวเฉยๆแล้วกัน ผมก็ทำขึ้นมาง่ายๆเลย ก็ ผมจะ copy มาอีกตัวแล้วกัน เพื่อให้ดูมีแบบนิดนึงก็ปั๊บ โอเค copy กด alternate ค้างไว้แล้วลากนะครับ ก็จะออกมานะครับ อ่า คราวนี้ผมจะแยกวัตถุตัวนี้ประกอบไปด้วย สาม ชิ้นด้วยกันนะครับ มี หนึ่ง มีวงกลม สอง ก็เป็นไอตัวนี้ นะครับ ส่วนตัวที่สามก็เป็นตัวเงาหรือความลึกของมัน นะครับ สังเกตว่าจะมีแค่ สาม ตัวง่ายๆนะครับ วงกลมนะครับเนี่ยครับ วิธีการไล่สีวงกลมไล่สีวงกลมเนี่ยผมก็ใช้ Gradient Tool แบบ radius ธรรมดานะครับ แล้วก็เนี่ยครับสังเกตว่าจริงๆแล้วรูปวงกลมถ้าใครเรียน drawing มาเนี่ยครับด้านหลังของวงกลมก็ต้องมีเงาสะท้อนนิดนึงใช่ไหมครับ ก็ ใส่ไปเนี่ยครับสีขาวสีดำอะไรเงี้ยก็ต้องแม่นสีนิดนึง ส่วนตัวนี้ผมก็ draft ขึ้นมาธรรมดาจากแบบ raster ที่ผมได้มาครับก็จากรูปภาพที่ผมได้มานะครับ มันจะเป็นแบบนี้ ผมก็ไล่สีให้ดูแล้วกันเนี่ยครับวิธีการไล่สีก็ไล่สีแบบ เอ่อเนี่ยครับแบบวงกลมเหมือนกันครับเนี่ยก็ไม่มีอะไรธรรมดาธรรมดามากครับเดี๋ยวลองดูครับ เห็นไหมครับเนี่ยจากซ้ายไปขวาดึงให้มันเป็นรูปวงรีนิดสักนิดหนึ่งอะไรอย่างงี้ก็ได้ เพื่อลักษณะเงา มันสามารถดึงเป็นลักษณะวงกลมก็ได้หรือวงรีก็ได้นะครับ นี่ครับนี่ออกมาเป็นวงกลมนะครับ แต่ถ้าดึงด้านนี้ก็จะออกมาเป็นรีนิดนึง สมมติถ้ามันเป็นวงรีนะครับ เราก็อาจจะปรับทิศทางได้โดยการหมุนอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นรูปทรงวงรีแบบเอียงๆหรืออะไรอย่างนี้ มันค่อนข้างอิสระในมากนะครับใน ซี เอส สี่ อ่า เดี๋ยวผมลองย้อนกลับไป ส่วนตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ ทำไมตัวนี้จริงๆจะใช้เป็น เอ่อ เนี่ยครับ ใช้เป็น เอ่อ ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นไล่สีเป็น opacity ก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผมจะทำให้ดูอีกตัวหนึ่งก็เป็นลักษณะการไล่สีที่ ใช้ โหมด blending เข้ามาช่วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลองลองทำให้ดู ก็บางคนก็อาจจะงงๆ เอ๊ะ ทำไมไม่ไล่สีตรงๆ ก็แล้วแต่เทคนิคนะครับ อ่า นี่เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูคร่าวๆนะครับ ว่าทำไมตัวนี้ใช้เป็นขาวดำแล้วทำไมพอเอาเข้าไปแล้วมันดูโอเคจังไม่เห็นสีขาวเลยอะไรอย่างเงี้ย นะครับ มันก็จะเป็นเทคนิคอีกอันหนึ่ง อ่า คราวนี้ผมลองทำตัวนี้ให้ดูนะครับ แล้วอีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็น เอ่อ สักครู่นะครับ เอ้ย ไม่ใช่แล้ว สี่เหลี่ยมนะครับ ช้านิดนึงนะครับ คอมพิวเตอร์ อ่า เก่าแล้ว ใจรักครับ ใจรัก อ่า ผมก็จะมีสีขาวสีดำ อันนึงนะ อย่างเงี้ยนะครับ นะครับ สีขาวสีดำทับอยู่บน เอ่อ สีเขียวตัวนี้นะครับ แบบนี้ง่ายๆเลย เห็นไหมครับ แต่ผมจะเอาไอ้ตัวสีขาวสีดำเนี่ยครับ ให้เลือกเป็น multiply นะครับ มันก็จะทำการไล่สี เลือกวัตถุก่อน นะครับ multiply นะครับ อ่า สังเกตดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น คือมันก็จะตัดสีขาวออกครับ จะทำให้สีส่วนนั้นเข้มขึ้นอย่างเดียว เห็นไหมครับ หรือจริงๆเราเดี๋ยวนี้เราอาจจะใช้ opacity ก็ได้นะครับ ในการทำงานเพื่อความสวยงาม อันนี้ผมก็ลอง จิ้มเข้าไปดูนะครับ ตัวนี้ผม apply เป็น multiply อยู่นะครับ ก็เป็นขาวไล่ดำนะครับ สังเกตว่า ในส่วนตรงนี้ นะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ก็จะดูกลมกลืนกัน ใช้เทคนิคนี้ดูจะดูเวอร์กว่า ดูแบบ สีมันกลมง่ายกว่าครับ สังเกตว่าตรงนี้ยังไม่ค่อยเนียบนะครับ <laughs> รีบไปนิด อ่า นี่ซูมห่างๆได้มองไม่ค่อยเห็น นะครับ อ่า นี่ก็เป็นเทคนิคการทำ ทรี ดี โลโก้ง่ายๆนะครับ ถ้าอ่าอย่างนี้เดี๋ยวจะทำให้ดูแล้วกัน บางทีอาจจะบางคนอาจจะทำเงานะครับ ก็ลองเล่นดูได้นะครับ เงานะครับ ก็จะเป็นอาจจะเป็นขาวไล่ไปดำอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้อาจจะผิดด้านนิดนึง ผมก็อาจจะกลับตรงนี้เอาเลย ครับ ด้วยความขี้เกียจ ปึ๊บ อ่า สมมติเงาเนี่ยมันเป็นวงรี รูปทรงมันเป็นวงรี ผมก็ต้องปรับใช้ radius แบบวงรีได้นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดู อ่า จริงๆผมจะปรับเป็นสีดำดีกว่า น่าจะ work กว่า แล้วก็ นะครับ ปรับเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ไล่ให้สีดำมันใสเอานะครับ อย่างนี้นะครับ ปึ๊ด ก็เป็นประมาณนี้ ให้ดำมันใส ไม่งั้นเดี๋ยวขาวดำมันจะ fade มาขาว แล้วมันก็จะหายที่ขาวนะครับ เดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะครับ ว่ามันแตกต่างกันนิดนึง อันนี้ผมก็จะย่อให้มันขนาดพอดี อ่า ก็ดูเป็น เงานิดนึงนะครับ ตรงนี้อาจจะเข้มไป จริงๆเราก็มาเอาปรับ opacity ก็ได้นะครับ opacity ก็อาจจะมาปรับที่โดยรวมตรงนี้ก็ได้นะครับ transparency นะครับ opacity ปรับโดยรวมปรับลงมา ก็อาจจะดูเป็นลอยๆนิดนึง นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะลองไปทำดูก็ได้นะครับ ทำไมผมถึงไม่ใช้ เอ่อ เดี๋ยวผมลองใส่ background สีแดงไปแล้วกัน อ่ะ แบบหนึ่งนะ ใส่ background สีแดงนะครับ สีชมพูก็ได้ มามา อ่ะ เร็ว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  นะครับ เนี่ยครับ มันจะดู work กว่านิดนึงนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวก็ลองกลับไป เอ่อ ถ้าใครไปได้ลองทำดูก็ลองเล่นดูนะครับ เทคนิค gradient เนี่ยครับ เอาไปทำได้หลายอย่างนะครับ ก็เดี๋ยวไงเอาไปลองวาดการ์ตูนก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้เทคนิค gradient ต่างๆ แล้วไงเดี๋ยวคราวหน้าจะมารีวิวกันต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ